ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะ มื้อนี้นะคะก็สิพามาเก็บลูกฟักข้าวด้วยค่ะเนาะ ที่นกอัน เอาออกจากฮั้วบ้านนะคะเนาะ เพราะว่าเครือเขาเจ้านี่เพิ่นเท้าไปเรื่อยเด้อค่ะ นี่นกเก็บแล้วนกก็นี่ค่ะ นกเอาลงตั้งแต่มื้อวานนี่นะคะ พอดีมื้อวานนี่บ่มีเวลามาเก็บใส่ตะกร้านี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆค่ะ อันนี้ก็สิเตรียมไปเฮ็ดน้ำหมักเด้อค่ะเนาะ เพราะว่ามันหลายเนี่ยค่ะ โอ้ แม่ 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 โอ้ย ตะกี้นกไปปีนต้นในมะขามเอาพุ้นเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าตะกี้ สมัยตะกี้นกจ้างเขาเจ้าหาเด้อค่ะ ตะกี้มันบ่ทันได้เม็ดมาปลูกเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ โอ้ย มารวยใครจะยกให้แม่เนาะนี่ เดี๋ยวดูมันน่าจะหนักกันนี่ ไหนดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ นกจะให้เพิ่นเท้าขังฮั้วบ้านไปจังสี่เด้อค่ะเนาะ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเท้าข้ามฮั้วข้ามกำแพง ไปบ้านผู้อื่นนะคะเนาะ นกก็เลยว่า อ่ะ เดี๋ยวเอาเครือลงเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปบ้านเขาเจ้าแล้วมันก็สิยากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ทำยังไงเนี่ย ทีนี้แม่จะยกไปไหวแล้ว มารวย นี่ค่ะ พูนตะกร้า ส่งตะกร้าเตรียม พูน อยู่ข้างหน้าก็อีกหลายเลยค่ะ พูน นี่ อยู่ข้างหน้าก็อีกหลาย เพราะว่าบ้านหลังนี้สิบ่ค่อยมีคนอยู่เด้อค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านนกนี่แหละ แต่นกปลูกไว้ ไว้ให้ลูกเด้อค่ะ แต่ว่าบ่มีคนอยู่ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็ต้องไป โอ้ย เนี่ย เบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ อันนี้เตรียมเด้อค่ะนี่ เตรียมที่จะเอาไปเฮ็ดไอ้น้ำหมัก นี่ค่ะ ลูกนี่ โอ้โห อันนี้ โอ้ย หนามของเขามันก็สิเป็นหนามแก่ๆจักหน่อยเด้อค่ะ อันนี้มันก็เป็นหน่วยแก่เลยแหละนี่ อันนี้ก็หน่วยเต่งๆตึงๆเลยนี่ นี่ หน่วยแก่แล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็สิแก่แฮงแล้วค่ะนี่ นี่ สมัยตะกี้หนู โอ้ย นกจ้างเขาเจ้าหา ของนกมีอยู่ถังหนึ่งเด้อค่ะ ถังนั้นนี่รู้สึกว่าน่าสิเฮ็ด 30 โลหรือ 60 โลนั่นแหละ นกเฮ็ดไว้แดงแป๊ดค่ะ เฮ็ดไว้ตั้งแต่ปี 50 กว่า ถ้านับอายุเด้อค่ะ ถ้านับอายุตอนนี้ก็ได้ประมาณ 10 กว่าปี น้ำหมักถังนั้นนะคะ นี่แหละ อันนี้เด้อค่ะ นกสิบอกให้ อันเนี้ยแก้โรคมะเร็งนี่อย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ ตอนสมัยนั้นเนาะ อันที่นกควานหาจ้างเขาเจ้าหาเนี่ยก็เพราะว่านี่แหละ นกก็เป็นนี่แหละ นกก็กินสมุนไพรหลายๆอย่างเลยค่ะ เนาะ แต่ตะกี้ที่ว่านกเพียรเฮ็ดนี่ก็เพราะว่าหนึ่งนกอยากได้อายุเขาเด้อค่ะ นี่ค่ะ อยากได้อายุของเขา พวกนี้นะคะ ถ้าเขาอายุหลายอะ โอกาสนะคะ หมายถึงว่า น้ำของเขานี่มันจะออกมาใสปิ๊งเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็ลองไปเบิ่งเขาเจ้าขายค่ะ เขาเจ้าขายขวดหนึ่งว่าเป็นหน่อยพันเด้อค่ะ น้ำผลไม้ฟักข้าวนี่ค่ะ นกบอกไว้ก่อนเด้อค่ะ เขาขายไอ้ขวดหนึ่งบ่แม่นน้อยเด้อค่ะ สมัยตะกี้เนาะ นกก็บ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้หยังเนาะ นกซื้อกินน่ะขวดหนึ่ง 4,000 5,000 เด้อค่ะ แล้วนกก็กินของหมอยี่ห้อหนึ่ง แพงมากๆ ขวดหนึ่ง 8,000 น่ะ นกซื้อมากินน่ะ ตอนช่วงนกเป็นน่ะ อิหยังดีนกก็มากินหมด ผลสรุปสุดท้ายก็ นกก็ได้มาเบิ่งไอ้ของป้าเช็งแหละ นกก็เลยเฮ็ดเอง ฮู้เอง สะอาดเอง สกปรกก็คือเฮาฮู้เองนะคะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเอง เพราะฉะนั้นก็คือว่านกก็มี เขาเอิ้นว่าหยังอะ จุดประกายนะคะ เริ่มเฮ็ดน้ำหมักตั้งแต่ปีพุ้นมาเลย ตั้งแต่ปี 50 กว่านี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็น นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะเนาะ อันนี้ก็สิเตรียมนะคะ จะเตรียมเอาไปตัดแล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็สับ แล้วก็สิลงเตรียมการในการหมักเลยนะคะ แล้วก็สิชั่งกิโลว่ามันจักกิโล เฮาสิได้เตรียมน้ำตาลถืกจั่งใด คลิปนี้เด้อค่ะ นกก็พามาเบิ่งอันฟักข้าวเด้อค่ะ ที่นกเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ข้างฮั้วบ้านเนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่ แต่ว่าบ้านหลังนี้สิบ่ค่อยมีคนอยู่เนาะ เพราะว่านกเฮ็ดไว้หลายค่ะ เฮ็ดไว้ให้ลูกชายเนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ ฟักข้าวลูกใหญ่ๆ นะคะ อันนี้ก็เต่งตึงละ อันนี้ก็แก่แล้ว อันนี้ก็แก่แล้ว ถ้าเฮาลูกแก่ๆ มาเฮ็ดเนี่ยค่ะ ดี เพราะว่าตัวยาของเขามันจะได้ออกมาแบบเป๊ะๆ เลย นี่ค่ะ จั่งใดคลิปนี้นกอะฝากพี่ฝากน้องกดติดตามด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นแรงใจด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ